สวัสดีครับวันนี้maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับพลเมืองโต้กลับฟ้องศาลปกครองสั่งยธ.ยกเลิกราบ11เป็นเรือนจำนะครับ ชี้ไร้มาตรฐานทำคนติดเชื้อในกระแสเลือด เวลา 13.30 น.วันที่ 9 ธันวาคม 2558 สำนักงานศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะนายพันศักดิ์ศรีเทพหรือพ่อน้องเฌอแกนนำกลุ่มพลเมืองโต้กลับ ได้ยื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ 314/2558 ซึ่งกำหนดให้ พื้นที่ในค่ายทหาร พันรมทบ11ถนนพระรามที่ 5 แขวงถนนศรีนครชัยศรี เขตดุสิตกรุงเทพมหานครเป็นเรือนจำชั่วคราวเพื่อคุมขัง ผู้ต้องขังความผิดการเมืองโดยนายพันศักดิ์กล่าวว่าคำสั่งดังกล่าวมีเนื้อหาที่มีความหมายไม่แน่นอนหรือชัดเจนเพียงพอให้เข้าใจและได้คลุมเครือต่อกรณีผู้ที่ถูกคุมขัง หรือควบคุมตัวไปไว้ที่ดังกล่าว รวมทั้งลิดรอนความเสมอภาคประกอบกับเห็นว่าไม่ได้มาตรฐานเหมือนเรือนจำหรือทัณฑสถานที่มีอยู่เพราะดูได้จาก มีผู้ต้องขังที่ถูกควบคุมตัวไปไว้ในที่ดังกล่าวไม่กี่วันก็ติดเชื้อในกระแสเลือดและแขวนคอตายซึ่งเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ก็มีการดูแลผู้ต้องขัง อย่างเป็นระบบ และเพียงพออยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องมีการออกคำสั่งตั้งเรือนจำชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษจึงเห็นว่าน่าจะขัดต่อหลักทั่วไปของกฎหมายปกครองขัดต่อพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาตรา 34 นะครับ